เอาละครับมาเรากลับเข้าสู่ในช่วงที่3นะครับ
Speed หน่อย speed หน่อย
ครับผม
นะครับเป็นเรื่องของ T2 นะครับ T2
ครับ
ครับ
นี่มีโปรแกรม กลางสัปดาห์ด้วยนะฮะเรียกว่านัดที่13นัดที่14เรารวบเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าโปรแกรมของ
ครับผม ครับ
T3 เนี่ยถ้าพูดถึงการจบเลขนะ
ครับ
ครับ
ของ T1 เองเนี่ยถ้าตามโปรแกรมก็คือจะจบในเสาร์อาทิตย์ถัดไป
ครับ ครับ
นะครับก็คือ 27 28 เนาะและกลางสัปดาห์นี้จะมีบอลถ้วย
ครับ ครับ
นะครับรอบนี้เป็นรอบที่พวกทีมใน T1 ลงมาเล่นด้วย
ครับ
นะครับอย่างเชียงใหม่ต้องเจอชลบุรีด้วย
ชลบุรีครับผม
ชลบุรี
นะครับนะครับทีนี้ในส่วนของ
ถูกครับ
T3 T2 เองเนี่ยโปรแกรมจะไปเตะก็ถ้าตามโปรแกรมเนี่ยก็จะเตะจนถึงสัปดาห์แรกของเดือนธันวา
ครับ
ครับ
แล้วก็จะพัก
ครับ
ครับ
แต่บางทีมที่มีโปรแกรมตกค้างใช่ไหมคุณโหน่ง
ครับ
ครับครับ
ก็จะมีการเตะต่อใช่ไหม
ครับ
ก็ที่เขาค่าก็สองทีมนะครับ
ใช่ใช่
สี่ทีมที่เตะกันนะ
ครับ
ครับครับ
ก็มีเชียงใหม่ต้องเจอแพร่
ใช่
ครับ
ที่สนาม700 ปี
ครับ
ครับ
แล้วก็ลำปางเจอกับระยองนะ
ระยอง
ระยอง
ครับที่บกชลำปางนะครับ
ครับ
วันที่8 ธันวา
หนองกระทิงสเตเดียม8 ธันวาวันดีวัน
นะ อันนั้นเป็นนัดสุดท้ายเ
ครับ
ครับ
พราะว่าเขาจะมีแทรกวันที่1ธันวาด้วยเ
ครับ
ครับ
พราะว่าอย่างของเชียงใหม่จะมีโปรแกรมตกค้างไปเยือนเมืองกาญ
ครับ
ครับ
วันที่1ธันวาแล้วพูดถึงเชียงใหม่ FC แล้วก็ตอนนี้เชียงใหม่ FC เองก็ขออนุญาตจากทางไทยลีกว่าสนามเหย้าจะขอไปใช้700ปี
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่เองเนี่ยใช้เป็น
ใช้เป็น โรงพยาบาลสนาม
โรงพยาบาลสนามครับ
คงอีกนานครับ
นั่นแหละ
ยิ่งหลังลอยกระทงเราก็ต้องต้อนรับแขกครับ
โอ้โห
ไม่ใช่
ว้าย
ว่า ไม่แต่ตอนนี้เนี่ยก็เฮ้ยแต่ท่านผู้ว่าเชียงใหม่บอกว่า1ธันวานี่ขีดเส้นแล้ว
ขีดเส้นอะไร
ขีดเส้นว่าไม่มีแล้วเชียงใหม่อ่ะ
อ๋อ
จริงดิ
ไม่รู้ท่านพยายาม
ใครออกดอกอะ
เอา
ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของโปรแกรมของเชียงใหม่ FC เองเอาตรงนี้เบื้องต้นก่อนละกันเพราะว่า เริ่มเตะในบ้านที่สนาม700ปีก็คือเกมรับนครปฐม
ครับ
ครับ
ยูไนเต็ดวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับอันนี้คืออัปเดตให้ทราบกันทีนี้มา
ครับ
ครับ
ดู
เดี๋ยวสวัสดีพี่ทูนก่อน
ภาพ อ๋อพี่วิทูล
คน
FC ของแม่โจ้
แม่โจ้นะครับ
ครับผม
แฟนคลับพันธุ์แท้เลยนะฮะของแม่โจ้
พันแท้แน่นอนครับ
วันนี้ชูแก้วที่ไหนครับพี่
ครับผม
นั่นนามสกุลเขาโอ้โห
อ๋อเหรอ ก็เห็นแกชูแก้วอยู่
เล่นพี่ทูนเป็นอันนี้เลยเหรอชู
อ๋อ
เป็นไรฮะ
แก้วเลยเหรอ
ก็แกนามสกุลชูแก้วไง
อืม
ต่อไปครับ
นะครับก็ในส่วนของภาพรวมของการแข่งขัน T2 นะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าถ้าทีมโซนเหนือเราช่วงนี้ดูสะบักสะบอมนะ
ครับผม
ครับ
คุณต้อดูไหม
เหนื่อยหนักอะครับ
ยังไม่ค่อยหวือหวาอย่างที่มีผลงานดีในประเภทแบบ2เกมติดกันเนี่ย
แรงนี้ไม่มีตก
ครับ
ก็ไม่ ก็จะมีลำปางกับลำพูน
ครับ
ใช่ครับ
นะเพราะว่าลำปางเองเนี่ยชนะเชียงใหม่ FC เนาะ
ครับ
แล้วก็ไปเสมอระยอง
ครับ
ครับ
ในขณะที่ลำพูนวอริเออร์เองเสมอราชบุรีเสมอราช ปี
ครับ
ครับ
แล้วกลับมาชนะระยองได้
ครับ
ครับ
นะเป็น2ทีมที่ดูดีสุดอะนะครับใน2เกมล่าสุดในขณะที่โอ้แพร่นี่ไปเลยนะ
ครับ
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 จริงๆเนี่ยถ้ามองย้อนไปเนี่ย5เกมเนี่ยแพร่ไม่ชนะด้วยซ้ำไปแต่2 เกมหลังที่อยู่ในช่วง
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเสมอเหมือนกัน
ใช่ครับ
2-2 และล่าสุดก็
บุกไปแพ้ชัยนาท
ไปแพ้ชัยนาท
0-2
ใช่นะครับเชียงใหม่ FC ก็ย่ำแย่นะฮะเชียงใหม่ FC นี่แพ้2เกมเลยนะ
ครับ ครับ
ไปเยือนลำปางแพ้ไปเยือนตราดก็แพ้
ตราดก็แพ้
ไป
อีกนะ
อีก
เยือนตราดนี่เราไม่พูดถึงแล้ว
ไม่พูดถึงเพราะ
เป็นของเขาแล้ว
เพราะไม่ตราดคือ
ไปไกลแล้วนะตราด
ดีเกินไปดีเกินไป
ครับผม
นะฮะ
38 นำอันดับ 2 10 แต้มแล้วตอนนี้
เขาไม่เหมาะที่จะอยู่ทีสองละ
ครับผมเขาน่าจะกลับไปได้แล้ว
อ่ะแล้วก็พอ ต่อไปคนหนึ่ง
สุโขทัยเนี่ยไปแพ้อุดรยับ
ครับ ครับ
นั่นนะครับ
แต่ก็กลับมาชนะราชประชายับเหมือนกัน
ยับเหมือนกัน
ครับ
นะ
สกอร์เดียวกันเปล่า 4-2
สกอร์เดียวกันด้วยครับ
4-1 4-2
4-2 ครับ
4-2 กับ 4-1
4-2 กับ 4-1 ใช่
ครับ
นะนี่ก็คือภาพรวมของทีมโซนเหนือนะครับซึ่งถ้าดูจากผลงานเราก็จะเห็นละมาดูตารางคะแนนนิดนึงแล้วกัน
ครับ
ตอนนี้ถ้ามองดูแล้วนะตราดเองอย่างที่คุณโหน่งบอกฮะ
ลอยตัว
38 แต้มอ่ะ
ครับ
นะ12 นัดพี่เขาชนะไป10อ่ะ
ฮะ
นะเสมอ2ยังไม่แพ้ใครเลยในบ้านชนะรวดอ่ะ
เขากลายเป็นทีมอิตาลีแล้ว
ครับ ถ้าไม่มีอะไร
เปรูจา
<laughs> เปรูชาเลยใช่ไหม
ไพเรจา
เปรูชาเนาะ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ขึ้นแน่นอน
ครับ
เพราะว่าตอนนี้อันดับ 2ก็คือสุโขทัยยังเกาะอยู่แ
ฮะโยโย่
ครับ
ครับ
ต่สุโขทัยเริ่มถูกทิ้ง
ครับ
ครับ
เป็น10 แต้มแล้ว
ครับ
ครับ
นะแข่งเท่ากันด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้เขาคงจะแข่งกันใครไปอยู่ที่สอง
ส่วน
นั่นนะคือชิงที่สองอะนะตอนเนี้ย
<laughs> นั่นแหละ ใช่เพราะว่าตอนนี้ถ้าดูจากตารางของเราซึ่งของทีมสนามทำมาให้ได้เห็นชัดเลยเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นสีเขียวนี่หมายถึงว่าขึ้นชั้นทันทีนะ
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นสีเขียวอ่อนเนี่ยก็คือ 3-6 เนี่ย
ครับเพ
น่ะ
ไปเพลย์ออฟ
ลย์ออฟ
เพย์ออฟใช่
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากขีดเนี่ยจะเห็นเลยว่า อุดรเนี่ยคือสิ่งที่ผมค่อนข้างจะเหลือเชื่อเพราะเท่าที่ทราบนะ
ครับ อ่า
ครับ
เงินเดือนไม่ออกมา2 เดือน
ใช่นะครับ
แต่ยังเล่นกันแบบลืมหูลืมตา
ครับ
ชนะ2เกมติดในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมานะแล้วก็เรียกว่าถล่มแหลกด้วย
ครับ
ไม่เงินเดือนไม่ออกเขาจ่ายเป็นปีเปล่า
ครับ อ๋อ
ไอ้นั้นผ่อนรถใช่ไหม
เขาจ่ายเป็นปีมั้ง
ผ่อนรถแบบเกษตรกรอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โห
นะครับสุโขทัยชนะไป
ครับ
4-1 ล่าสุดไปถล่มคัสตอมถึงบ้าน
ครับ
ใช่
9-3 อ่ะ
9-3 สุมาเรอะยิงเง่ายิงเตอร์
<laughs> เจ้าทาเลสติมาเองเนี่ยขึ้นไปดำดาวซันโวสูงสุดของลีกเลยอ่ะ
ก็ยิง 4 เมตรอ่ะ
ครับผม ครับ
ก็ใช่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของอุดรเนี่ยเป็นอะไรที่แม่ถ้าบอกน้องๆเอากันนะ คือมืออาชีพจริงๆอ่ะ
ครับ
ครับ
นะคือเรื่องนอกสนามก็ว่าไป
คือวางไป
ครับ
ใช่ไหมแต่ในสนามผม
ก็คือทำงานเต็มที่
ต้องเล่นด้วยใจไว้ก่อน
ถูก เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่แหมต้องยอมรับใจจริงๆนะครับส่วนชัยนาทก็ปรากฏว่าพอแพร่เริ่มรูดลงมาเรื่อยๆ
ครับกลับมามีลุ้น
ชัยนาทก็กลับ
ครับผม
เดี๋ยวอุดรยังไม่จบคุณหนึ่ง
ขึ้นไป นิดไรต่อ
แต่ถ้าผลงานดีนี้จนปิดเล็กนะแต่เลขสองเนี่ยผมว่ามีการย้ายกันเยอะเยอะเชื่อผมไหม
ลองดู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 แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้อุดรอยู่อันดับ3นะครับมี
ครับ
ครับ
28แต้มเท่าสุโขทัยเลย
ครับใช่
ครับ
นะครับส่วนลำปางอันดับ
แซงขึ้นไปเลยอ่ะ
4 ลำปางอันดับ4นะฮะ24นะครับลำพูน23นะครับอันดับ5แล้วก็ชัยนาท
ครับ ครับ
ชัยนาท
ซึ่งชนะมา2เกมติดเนี่ยก็ปรากฏว่า
ก็ 24
ขึ้นไป 23
23 23
23
เท่ากับลำ
แต้มเ
23
พูนเท่ากับ
ครับ
ท่าลำพูนครับ
ลำพูน
แต่คุณได้เสียไปลอง
นะครับ ใช่แต่แพร่นี่สิ
ครับ
นั่นดิ
จากรองจ่าฝูง
ครับ
ครับ
รูดลงมาเรื่อยๆ
ครับ
ตอนนี้อยู่
จนปัจจุบันอยู่อันดับ
7
โอ้โห
7และมี22แต้ม
หลุดขอบไปเลยตอนนี้
อ่ะเนี่ยอ่ะโดยสถานการณ์ตอนนี้ถ้าพูดถึงกับภาพที่เราเห็นนะ
ครับ
อยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายเปล่า
ครับเราก็ <laughs> ไม่รู้ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าตกลงเนี่ยพี่แป๊ะจะยังอยู่ยาวหรือเปล่า
นั่นเลยครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวมาดู
อยู่เป็นนักเตะอยู่ยาวอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวดูโปรแกรมที่จะต้องเจอในสัปดาห์นี้
อืม
โอ้โหหนักๆนะเนี่ย
จะมี3 แต้มมาไหม
ใช่
ครับ
ลองไปดูแล้วกันเดี๋ยวเราคุยกันนะครับแต่เพียง
ใช่ใช่
ครับ
แต่ว่าอันดับท้ายตารางตอนนี้เมืองกาญก็ยังไม่หนีจากโซนท้ายตารางนะ
แต่มี
ครับ
ใช่ไหมยังลุ่มๆดอนๆ
ดีอย่าง แต่มีดีอย่าง
คือ
ก็นักเตะทีมเป็นดาวซันโว
อ๋อ
นั่นแหละ นะแต่โอเคตอนนี้อาจจะเสียตำแหน่งไปนะครับแต่
ครับ
ครับ
เพียงแต่ว่า
ครับ
ได้ยินมาว่านักเตะ ที่ยิงประตูได้เยอะๆเนี่ย
อ่ะ
อาจจะย้าย
เนาะมี
อ๋อจะมากินลำไยเหรอ
เอ่อ
ได้ยินข่าวว่าจะมากินลำไยนี่
นั่นแหละนั่นแหละ
เอา
อ๋ออยากกินลำไย จัดมาดิ
ไม่อยาก นะ
อ๋อไม่อยากเที่ยวน้ำตกแล้ว
ไม่อยากไปน้ำตกแล้วอยากขึ้นมากินลำไย
เออ อยากขึ้นมากินลำไย
อ๋อ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ครับ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ
ครับ
ครับ
ครับเพราะดูแล้วเนี่ยคสช.เข้าไปก็ไม่ใช่ว่าทีมกระฉูดนะ
ครับ
ยังขึ้นลงขึ้นลงฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่งเลยนะครับตอนนี้ยังหนีโซนท้ายตารางไม่ออกนะครับสามอันดับท้ายตารางมีเมืองกาญมีราชประชาและราชนาวี
นั่นนี่ครับ ครับ
ราชนาวี
ครับ
ถ้าขีดเส้นกันตรงนี้3ทีมนี้หล่นชั้นนะฮะ
ครับ
ครับ
นะครับ
สีแดงคือหล่นชั้น
นะ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เรานำให้เห็นถึงภาพรวมทีนี้มาดูโปรแกรมกัน
ครับ
ครับ
โปรแกรมวันเสาร์2ทีมโซนเหนือลงสนาม2คู่
ครับ
ครับ
2ทีม
ครับ
แล้วเยือนทั้งคู่
ครับ
ครับ
เริ่มจากลำพูนเพราะว่าเตะตอน 6 โมงเย็นคุณตะ
ครับ
6 โมงเย็นครับผมไปเยือนอยุธยานะครับซึ่งตอนนี้จากทีมที่อยู่ท้ายตารางขึ้นมาอยู่อันดับเลขตัวเดียวอันดับ9ครับ
ลำพูน นะ
คือเห็นพัฒนาการนี่คือก็เป็นหนึ่งในทีมสร้างเด็กผมว่าเขา
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ที่ผมเคยคุยกับพี่หนึ่งและพี่หนงว่าทีมที่เขาสร้างเด็กแบบด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะ
อ่า
เด็กเขาจะเล่นด้วยความตั้งใจเล่นด้วยความอยากจะโชว์ผลงานมากกว่าเน้นรายได้นะครับ
ใช่
อืม
เขาก็จะทำหน้าที่ของเขาได้อย่างเต็มที่ แล้วล่าสุดนี้ก็ไปชนะเกษตรมาก็คือเป็นทีมที่ประมาณว่า สร้างเด็กเหมือนกันแต่หลังๆก็แผ่วไปเยอะนะครับเกษตรเนี่ย
ครับ
<laughs>
ส่วนลำพูนนี่ก็หลังจากเป็นสิงห์เสมอมาหลายนัดก็มาได้3แต้มจากนัดที่ผ่านมากลางสัปดาห์
ใช่
ที่เจอกับระยองนะครับ ก็คือหากว่าเทียบผลงานแบบนัดต่อนัดเนี่ยการพัฒนาการอ่ะผมว่าของทาง อยุธยาเขาก็จะ
เจ้าบ้านใช่ไหม
มาดีกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าเรามาดูอ่ะในแมตช์แต่ละแมตช์ของเขาอ่ะเขาก็ไปเสมอคัสตอมชนะระยองชนะเกษตร
ครับ
แต่เขาไปแพ้ทีมแข็งอย่างอุดรอย่างนี้ลำปางอย่างนี้ซึ่งผมคิดว่า มันด้วยการที่เขาเจองานง่ายมาเยอะไหมฮะมันทำให้เขา up ขึ้นมานะครับ
มีส่วน
ส่วนทีมเยือนเรานี่ก็อย่างรู้ว่าลำพูนเนี่ยก็คือ ไม่แพ้ไม่ชนะแต่ก็มาชนะเอานัดล่าสุด
คืออาจจะเสริมคุณตานิดหนึ่ง อยุธยาเองเนี่ยเล่นในบ้านถือว่ายอดเยี่ยมนะ
ครับผม
ถ้าพูดถึงเฉพาะในบ้านนะอย่างที่เรามักจะคุยกันอะว่านอกบ้านเขาไม่เอาอะไรเลยแต่ในบ้านเนี่ยเขาเน้นมากแล้วก็ปรากฏว่า6นัดในบ้านเนี่ยเขาไม่แพ้นะชนะถึง4นัดอันนี้คือสิ่งที่จะต้องดูแล้วว่าลำพูนสามารถที่จะเจาะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเล่นในบ้านนี่เขาครบเครื่องนะทั้งเรื่องของนักเตะทั้งเรื่องของ แฟนคลับซึ่งผมก็เคยไปอยุธยามาแล้วเนี่ยก็รู้เลยว่าโอ้โหแฟนคลับที่อยุธยานี่โหดจริงๆนะครับ
ไปตั้งแต่สมัยไฟฟ้าอยุธยา
โหดมากโหดมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาถึง
ครับ
อีกอย่างหนึ่ง
เขาถึง
เขาถึงคุณโหน่งนะครับ
อยุธยานี่ใช่เซนเตอร์แบ็กที่ลูกครึ่งเซเนกัลเปล่า
ใช่ใช่ใช่ชุดนี้
ให้กล้วยกล้องนะ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยอยุธยาเนี่ยความแข็งอยู่เรื่องในบ้านมันนั่นคือสิ่งที่ ลำพูนวอริเออร์ต้องตีให้แตกเพราะว่าลำพูนเองเนี่ยเอาตรงนะ ถ้าพูดถึงภาพรวมจริงนะเขาก็ไม่แพ้ใครมา8เกมนะมันอาจจะเหมือนกับว่าดูเหมือนเสมอเยอะแต่มันก็เสมอ3เกมติดหรือ 3-4 เกมติดนะครับนั่นแหละมันคือทำให้เหมือนภาพที่ดูว่าเอ้ยมันแทนที่จะโชว์ขึ้นไปได้ใช่ไหมแต่ถ้าพูดถึงความแพ้ยากลำพูนก็มีอยู่นะอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้ว่าอ่ะทางด้านของวันเดอร์เลเองเนี่ยจะวางแท็กติกอย่างไรเพราะว่าดูเหมือนว่าเกมที่เจอกับระยองเนี่ยเขาก็ปรับหมากใช่ไหมคุณ
4-3-3
ใช่ไหมเขาปรับหมากวิธีการเล่นใช่ไหมทำให้นักเตะอย่างสมมติอย่างคอนเตเฮก็ดูเหมือนว่าจะมีบทบาทกับเกมรุกมากขึ้นใช่ไหมเหมือนก็เพราะว่าคอนเตเฮเองเนี่ยเขาวางบอลแม่น นะเหมือนง่ายๆคือเป็นอีกแท็กติกหนึ่งของการที่จะทำให้ลำพูนมีประสิทธิภาพในเรื่องของเกมรุกเหมือนวางพยายามวางให้โฟแบร์พยายามให้นะเพื่อให้มีมิติของการทำเกมรุกมากขึ้นนะอันนี้คือสิ่งที่ก็ต้องดูว่าอ่ะพอเอาพูดตรงๆคือเกมที่พบกับระยองเนี่ยครึ่งแรกก็จืดสนิทนะพอครึ่งหลังใช่ไหมดูเหมือนว่านักเตะก็เข้าใจเทคนิคแล้วก็เต็มที่ด้วยนะก็เลยทำให้ออกมาว่าดูหวือหวามากในครึ่งหลังนะอันนั้นคือสิ่งที่เราคงต้องตามต่อว่าแท็กติกเนี่ยวันเดอร์เลเองจะทำให้ทีมลำพูน
ครึ่งหลังวันนั้นนี่
ขึ้นมาได้หรือเปล่า
เติมเกมกราบครึ่งหลังอ่ะ
ใช่ใช่
ซ้ายขวาเติมเกม
ใช่ใช่เพราะว่าทีเด็ดของลำพูนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วใช่ไหมมีการเติมที่ดีทั้งไม่ใช่แค่ตัวอยู่ข้างหน้าอย่างเดียว
ริมเส้นนะ
ใช่วิงแบ็คเขาดีด้วย
ริมเส้นสองตัวสลับกันนะโฟแบร์สลับไปทางขวาบ้างก็มี
ครับ
ครับแล้วก็ให้อิสระในการเล่นของเจฟเฟรน
นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ผมถึงบอกไงว่าถ้าเจฟเฟรนเล่นได้เนี่ยมันทำให้มิติของเกมรุกลำพูนจะมีมากขึ้น
ครับผม
จะอ่านยากมากขึ้นเพราะว่าแทนที่จะมองแค่ซาลาสมองที่โฟแบร์ใช่ไหมเราว่าปิดกลางอย่างปิด อาทิตย์ปิดอดุลให้ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ปรากฏพอมีเจฟเฟนเข้ามาเป็นตัวเลือกด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
มันทำให้มีมิติมากขึ้น
ครับผม
วันนั้นถ้ามีดวงนะคุณหนึ่งไม่ใช่2-0นะ
ใช่เพราะว่าโ
เยอะกว่านั้นครับ
โฟแบร์ปั่นฟรีคิกก็ชนคาน
ฟแบร์ก็ชนนะ
ชนคาน
เจฟเฟนก็ชนคานชนเสาไปนั่นน่ะ
นั่นแหละเห็นอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้น
อาทิตย์ก็ชน
เกมนี้เนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าลำพูนจะไปบุกทลายป้อมอยุธยาได้หรือเปล่า
อาทิตย์ก็นั่นน่ะ ครับ
ครับ
เนาะเพราะความเหนียวอยุธยามีอยู่ในบ้านนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเกมนี้มองไงครับคุณตะ
ในความคิดของผมอะผมมองว่าที่ผมคุยกันไปข้างต้นว่าเขาเจองานง่ายมาก่อน
ครับ
และอีกอย่างคือถ้าเขาเจอทีมจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ใช่ว่าจะเอาอยู่
ครับ
ผมคิดว่าเกมเนี้ย ผมดูแล้วเนี่ยลำพูนน่าจะไปเอา 3 แต้มเพราะว่าตอนนี้ขวัญกำลังใจเริ่มมาเพราะ
ลำพูนตีแตกใช่ไหม ลำพูน
ครับใช่
ว่าทุกคนกำลังปลดล็อกกำลังโล่งอกโล่งใจตอนนี้
ตีแตกเนาะ โอเคเพราะฉะนั้นเกมออกมาสกอร์
ผมคิดว่าลำพูนน่าจะไปชนะสัก2-0ครับ
2-0 เลยนะ
เฮ้ยคิดเหมือนผมเลย
โอเคเพราะฉะ
หลอกผมหรือเปล่า
ไม่รอ
<laughs>
จริง
นั้นลำพูนบุกชนะ 2-0 นะครับ
ครับ
ครับ
เกมนี้ทีนี้มาที่แพร่บ้านเรา
ครับ
อ่า
ทีมบ้านพี่เมืองน้องม้าขนองศึกเรา
ครับ
ไหวไหมเนี่ยไปเจอตราดเนี่ยผมถามตรง
โอ้
แพ้นะวะ
แหม
Never give up เนี่ยใช้ได้ไหม
ใช่ตราดฟังผมนะแพ้นะวะ
ครับ
<laughs> ไหวไหม
นัดนี้นะจะมีการ
จะมีการอะไร
พลิกล็อกอย่างถล่มทลาย
คือ
คือจะเป็นการแพ้นัดแรกของตราด
ไอ้
จริงๆ
โอ้โห
เหรอฮะ
จะเป็นการแพ้นัดแรกของตราด
ไกด์ฟังไว้นะไกด์
จริงๆ
เพราะไกด์บอกว่าแพ้ขอเสมอ
อ่าอ่าเดี๋ยวขอฟังทัศนะพี่หนงก่อนว่าแพ้ยังไงอ่ะ
แก้ไกด์บอกแค่เสมอตราด
เขาเรียกว่าชะล่าใจไง
อ่า
เนาะ
กำลังแบบ
อันนี้คือชะล่าใจใช่ชะล่าใจซึ่ง แค่เราต้องการชัยชนะเป็นอย่างมาก
ครับ
ใช่ไหมก็คิดว่าคงมีอะไรแค่เห็นแพ้เสมอมา
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าแพ้เนี่ย
ก็คงไม่รัดกุมเท่าไหร่
ครับ
เชื่อผมดิ
ห้านัดแบบ ไม่ชนะนะแ
ครับ
อ่าฮะ
พ้ถึง3นะ
ใช่
ครับ
มันต้องการจุดยูเทิร์นด่วนเลยนะ
ครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็
ตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับ7
อ่าฮะ
อ่ะ
ผมรู้แล้วแพ้ชนะ1-0
ไอ้ยะ
ในตัวผมเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเขาเป็นทีมที่อยู่ในหัวตารางถึงแม้เขาจะนำห่างยังก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่เขาต้องรักษาก็คือผลงานผมว่าเขาก็คงจะไม่ปล่อยปละละเลยขนาดนั้น
อืม
จะสร้างสถิติเหรอ
ผมก็คิดว่าน่าจะต้องทำอะครับ
คุณหนึ่งจำ
อืมอืม
น้าเขาก็นั่นอยู่นะ
ได้ไหม เออ
น้าเขาก็โออยู่นะ
สร้างสถิติไงคือไม่แพ้ตลอดฤดูกาล
ครับผม
ในบ้านนะ
ใช่
ก็
ไม่
ทั้งทุกการเลยใช่ไหมแต่ในบ้านเนี่ยเขาชนะรวดไง
ทั้งฤดูกาลไง ไร้พ่ายไงไร้พ่ายไง
ครับ
มันมี2สถิติต้องรักษา
ครับ
1ต้องพยายามชนะในบ้านรวด
100%
2ไม่แพ้ใคร
ไร้พ่าย
ครับผม ก็มีทั้งใครอะเปาโลคอนราโดมาร์คแลนดี้บาโบ
นั่นดิ
อ่าฮะ
วันโดมิโลโซเลสอย่างเงี้ย
เจ้า นั่นแหละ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 
คือตัวผลิตสกอร์ของเขาทั้งนั้นน่ะ
แล้วตอนนี้3โทษนะฮะเจ้า3ตัวเนี่ยยิงได้หมด
ครับ ครับ
นั่นนะครับแล้วขึ้นมาอยู่หัวตารางดาวซัลโวด้วย
ล่าสุดเนี่ยยิงได้หมดเลย
ครับแล้วคราวเนี้ยแพ้เนี่ย เราก็ต้องให้เวลากับโค้ชแปะเขานิดนึงซึ่งที่คุยมาเขาบอกว่าเขาอะไม่ได้ต้องการผลแพ้ชนะอะไรเขาไม่ได้สนใจแต่เขาบอกว่าอย่างนั้นล่าสุดเขาก็ให้ทัศนะว่า
อืม อ่า
นักเตะที่ไม่เคยได้เล่นได้ลงเล่นเป็น11 ตัวจริงเนี่ยเขาทำได้แล้วเขาพอใจที่ว่าลูกทีมของเขาเนี่ย
อ่า อ่า อืม อืม
เล่นได้
สามารถทดแทนกันได้
ตา มที่เขาวางแผนไว้ใช่แล้ว
เทคนิควางไว้
โอเค
ก็ตอนเนี้ย
อ๋อ
เขาบอกว่าเขามาทำโค้ชเต็มตัวเขาไม่ส่งชื่อตัวเองแล้วนะครับ
ครับ
ใครแป๊ะเหรอ
พี่แป๊ะครับใช่ครับ
อ๋อเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณตะคุณโหน่งมองอะไรนะสกอร์เท่าไหร่นะ
แพ้ชนะ 1-0
แพ้ 1-0 นะ
ผมว่าตราดชนะ 2-0
ตราดชนะ 2-0 คือตานะ
ครับผม
ผมมีข้อมูลเสริมเพื่อให้ดูฟุตบอลคู่นี้มีอรรถรสมากขึ้นแล้วก็เสริมมาคุณไกด์ไกด์คนไกด์ไกด์นี่น่าจะเป็นแฟนแพร่อยู่แล้วคุณไกด์ไกด์บอกมา1สมิธเจ็บ
ครับ ครับ
สมิธนักเตะต่างชาตินะฮะจริงๆก็เจ็บมานานแล้วล่ะนะเพราะว่าเขาเปิดเข่าอยู่
โอ้
นะ
เปิดแผลอยู่นะฮะ
ครับ
วิลตันสมิธ
แล้วก็เจ้าประตูปฐมทัศน์ต้องลงแล้วล่ะนะอันนี้คือมุมมองของคุณไกด์ไกด์นะครับ
อ๋อจูเนียร์ต้องลง ครับ
ครับ
แต่ประเด็นคืออย่างนี้ฮะ เกมล่าสุดที่เขาไปแพ้ชัยนาทเนี่ย เขาใช้นักเตะไทยล้วนนะ
ครับผมอ๋อ
ครับ
ไม่มีต่างชาติ
นั่นแหละ
ลองใช่ไหมครับ
เลยนะ
ครับก็คือที่ผมบอกว่ามันเป็นแนวคิดของโค้ชแป๊ะเขาที่ว่าเขาอยากจะให้เด็กที่ยัง
ลอง
หรือไม่ใช่ว่าเด็กอะนักเตะหลายๆคนที่ยังไม่ได้เคยลงเล่นเป็น11ตัวจริงหรือไม่เคยได้เล่นเลยเนี่ย
ให้สัมผัสเกม
ให้ได้ไปเจอประสบการณ์
อ่าฮะ
ก็ถึงบอกว่ามันเป็นภาวะที่ต้องการประสบการณ์ไหมพี่แป๊ะ
ครับ
เพราะว่าทีมคุณอยู่ในพื้นที่
ครับ
อันนี้นี่มุมมองผมนะอันนี้ผมไม่รู้ละโอเคถ้าจะใช้ทัวร์นาเมนต์มันเป็นทัวร์นาเมนต์อื่นไหมหรือบอลถ้วยไหมหรือยังไงก็แล้วแต่การใช้11ตัวจริงที่เป็นไทยล้วนเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีนัยยะอะไรแฝงไว้ไหม
อืม ครับ
ผมคิดว่า ตอนเนี้ยแพร่เองนักเตะต่างชาติขยับ
ครับ
พยายามจะหนีเหรอ
ถูกต้อง
อ๋อ
อืม
ผมมองอย่างนั้นนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอขยับก็เลยคิดว่า Unity จะไม่มี
จะมากินลำไยเปล่า
ครับ เอาอีกแล้
เอาอีกแล้วเหรอ
ว เอาเขาจะตามวาดาเลมาแล้วไง
ผมว่ามากำจ้องดีก้า
ผมว่ามากินลำไยเนี่ย
ไม่รู้แต่เพียงแต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้ไงฮะว่า
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผล
ครับ
ว่าในเกมที่เจอกับตราดเนี่ย
ครับ
แม้กระทั่งอย่างอาสาเทมเมอร์ไลก็เองก็บอกนะว่ามันเป็นเกมที่นักเตะหลายคนก็มีโอกาสในการสัมผัสเกมก็มีโอกาสได้ลงเกมระดับนี้แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมพูด
ครับ ครับ
timing มันเหมาะสมไหมกับการใช้ประมาณนี้เพราะนั้นมันต้องมีอะไรบางอย่าง
ครับ
อือฮึ
ครับ
นี่คือมุมมองผม
something
นี่มุมมองผมแล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยลองมาติดตามดูในเกมนี้ถ้ายังคงเป็นนักเตะไทยอยู่
something something
รอดยาก
ชัดเจน
ครับผม
จริงๆ
ชัดเจนเพราะว่าเขา
จริงๆ
ถ้าจะขายหรืออะไรอะไรเนี่ย นักเตะต้องห้ามเจ็บ
ครับ
ถูก
ต้องสมบูรณ์
แล้
ต้องตรวจร่างกายผ่านไง
วเท่าที่ทราบต่างชาติของแพร่ทุกคน
อ่า
เซ็นครึ่งเลขนะครับ
อ๋อ
ครับใช่ไม่ได้เซ็นเต็มเล็กนะ
ครับผม
ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น ลองติดตามคุณไกด์ไกด์ปรับสกอร์
ทำใจไว้นะ
ไม่ปรับสกอร์ใหม่
เออ
หลังจากที่ฟังคุณโหน่ง
ฮะ
ก็เลยออกเป็น 1-1
อ่า
โอเค 1-1 ก็ยังดีเพราะว่าเจอจ่าฝูง
ครับ
นะ
นะเขายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับอันนี้คือในส่วนของ2ทีมโซนเหนือนะ
ครับ ครับ
ส่วนโปรแกรมที่เหลืออีก2คู่ครับราชประชาเจอเมืองกาญทีมท้ายตารางทั้งคู่
ครับ โอ้
ไหวกันไหม
ครับ
นั่นครับ
นะครับไหวกันไหมนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับนครปฐมเจอแกรนด์อันดามัน
ครับ
ทีมจอมเสมออย่างนครปฐมเพราะว่าเล่นในบ้านเสมอใหญ่เลย
ครับ
พบกับทีมแกรนด์อันดามันที่ ไม่เคยเสมอใครเลยในการเล่นนอกบ้าน
ครับ
ลองดูแล้วกันว่าคู่นี้จะออกมาเป็นแบบไหนทีนี้มาอีกคู่หนึ่งฮะเกมวันเสาร์ยังมีอยู่อุดรเจอขอนแก่น
โอ้โหบ้านใกล้เลย
อุดรเนี่ย
ก็ไปถึงอุดรไง
นั่นแหละ
เดียวถึงครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุดรซึ่งนึกว่าจะหลุดฟอร์มเนี่ยกับเกมในการเล่นช่วงปลายของเลกแรกเนี่ยก็ยังคงเกาะได้อยู่หรือว่าชนะได้อยู่เนี่ยผมว่าน่ากลัวนะแต่เพียงแต่ว่าจะยืนไปจนถึงเลข2ได้ยังไงหรือเปล่าแค่นั้นเองวันนี้เจอขอนแก่นก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าขอนแก่นเยือนไม่ชนะใครเลยทีนี้วันอาทิตย์ครับ3ทีมโซนเหนือลงสนามเริ่มจาก 18 นาฬิกา
ครับ
เชียงใหม่ FC ถึงเวลาหรือยังครับเพราะว่าไปเยือนราชนาวีทีมบ๊วยครับพี่หนงครับ
ต้องถึง
ถึงแล้ว
ถ้าไม่ถึง
เดี๋ยวถามเจ้าแบงค์นะตอนนี้เจ้าแบงค์อยู่โน่นเจ้าแบงค์ปฏิวัติ
หนึ่ง
ว่า
แมตช์นี้เชียงใหม่ FC ไม่ชนะ ลูกที่ผมถ่ายโค้ชเอไว้จะมีผลทันทีเชื่อผม
อ๋อ
ตอนนี้ละ
เอางั้นเลยเหรอ
อาถรรพ์อีกแล้ว
ถ้านัดนี้ไม่ชนะนี่สะเด็นเลยใช่ไหม
ตอนนี้เลยแน่นอน
แล้วคุณต้ามองไงวันนี้เชียงใหม่ FC ผมไม่พูดอะไรมากเพราะว่าเราไม่อยากไปขยี้เพราะว่าเราเห็นกันอยู่ว่าเชียงใหม่ FC ฟอร์มแย่จริง
เราพูดถึงราชนาวีดีกว่า เขาเหมือนจะมาดีขึ้นในช่วงระยะหนึ่ง
ครับ
แต่ก็ไม่ถึงกับดีที่สุด
อันนี้ทีมงานลงทุนทำ ad เองเลยนะครับเพราะว่า ผมพูดตรงๆนะเชียงใหม่ FC ใครที่ดูแลเรื่องสื่อของคุณอยู่เนี่ย คุณเป็นสโมสรเดียวในที1ที2ของ5ทีมทั้งหมดในโซนเหนือนะที่คุณออก ad ช้าที่สุด
ครับ
ผมตามมาตลอดเนี่ยผมรู้เลยว่าผมกล้าพูดเลยว่าเชียงใหม่ FC ออก ad แย่ที่สุดช้าที่สุด จริงๆ ทีมที่ทำการบ้านเร็วที่สุด
คือ
ลำปาง
ลำปางครับ
ลำปางลำพูนแพร่
ครับ
พวกเนี้ยนี่เขาจะค่อนข้างจะพิถีพิถันกับเรื่องพวกนี้
ครับ
แต่เชียงใหม่ FC เนี่ยไม่รู้ต้องรอยานแม่สั่งเห็นแอปพูแบบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ครับ
อันนี้เราทำเองว่าไงฮะ
ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าเขาก็ ยังถือว่าแต้มมันก็อาจจะโอเคใครๆก็อาจจะมองว่าเขาคงไม่อะไรละคงน่าจะหลุดไปละแต่ว่าโอกาสมันก็ยังมีแต่ว่าแต้มมันก็ไม่ได้ห่างกันเยอะมากมายนะครับถ้าเขาคิดว่าเขาจะฮึดเขาจะสู้
ครับ
แต่ก็อย่างว่านะครับตอนนี้ที่ผมเคยคุยขั้นต้นกับพี่หนึ่งกับพี่หนงว่า ตัวหลักๆบางตัวเขาไปอยู่ทีมเล็กของเขาทั้งกองเรือทั้ง นาวิกไปหมดแล้ว
นาวิกอยู่ทีม
แล้วตอนเนี้ย
ก้านะ
ทางกองเรืออย่างถ้าใครจำช่างภาพคนหนึ่งได้อะพี่นัทอะเขาคนหนึ่งที่เขาจะตามทีมราชนาวีมาถ่ายรูปตลอดอะเขาก็ไปตามทางกองเรือด้วยตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขายังไงกับทีมทางนี้เนาะทางราชนาวีเพราะเขามีเครือข่ายเยอะนะครับตอนนี้คืออย่างเชียงใหม่เนี่ยถ้าหากว่าไม่รีบกลับมาเนี่ยโอกาสที่จะหลุดโซนนะครับเยอะมากครับ
ตอนนี้
อยู่อันดับ13แล้ว
13
แล้วก็มันปริ่มที่จะตกแล้วแต้มไอ้พวกโซนแดงอ่ะไม่ห่างกันนะ
ถึงแม้แฟนบอลบางคนบอกเฮ้ยมันเหลือตั้ง2เกมที่มีโปรแกรมตกค้างอยู่อย่าไปคิดอย่างนั้นนะ
อย่าไปคิดว่ามันจะชนะทุกแมตช์ไม่ใช่ ตอนนี้คือเราได้ทั้งพงษ์ลวิทย์และตะวันกลับมาละ
ใช่
มันก็น่าจะทำให้ทีมดูแข็งแกร่งขึ้น
คุณเห็นเกมที่ลำปางคุณโหน่งเป็นไงทั้งพงษ์รวิทย์ทั้งตะวันวันนั้น
ไม่ดูเหมือน จะไม่สมบูรณ์นะ
มันก็ล้ามาจากระดับ
การกลับมาจากมองโกน่ะ อาจจะปรับสภาพร่างกายยังไม่ได้
ไปขี่ม้ามา
ครับ
ประมาณนั้น
<laughs>
ก็คือวันนั้นล้มลุกคลุกคลานนะ เล่นผิดฟอร์มเยอะเลย นะครับตะวันนะไอ้พงศ์วิทย์
พงศ์วิทย์ด้วย
ทั้งคู่ฟอร์มตอนนั้นฟอร์มไม่ค่อยดี
ครับส่วนนี้มุมมองของผมนะครับผมคิดว่า อาจจะต้อง ค่อยๆปรับเข้าหานะครับผมคิดว่าเกมนี้นี่น่าจะแบ่งแต้มครับ
แบ่งแต้มนะโอ้โหฮะ ต้องชนะดิคุณแบ่งแต้มนี่สันเด่นเลยนะ
ไม่มีสกอร์ผมว่า 0-0 นะ
0-0 ด้วยคุณตาบอก 0-0 คุณโหน่งล่ะ
คู่นี้นะผมดูแล้วเชียงใหม่ FC น่าจะมา
น่าจะมาได้แล้ว
ใช่ไหม
2-0 ให้ 2-0
โอเคอ่ะอันนี้ก็คืออย่างมุมมองแล้วกันนะ
ครับผม
แต่ยังไงต้องมาครับไม่งั้นสะเด็นนะฮะ ทีนี้สุโขทัยเยือนระยองเตะ 19 นาฬิกา
สุโขทัยเยือนระยองนะครับ
สุโขทัยฟอร์มนอกบ้านฟอร์มในบ้านเนี่ยโคตรหล่อ
ครับ
แต่ฟอร์มนอกบ้านเนี่ยชนะแพ้เกมเดียวจากการเล่นทั้งหมด5เกมอ่ะ
ครับ
แพ้ไป3ไอ้โทษแพ้ไป2ไอ้แพ้ไป1แล้วก็เสมอ3อ่ะนี่คือเกมนอกบ้าน
เจ้าบ้านระยองเนี่ยผมว่าเป็นทีมที่ดูใจยากดูเดาใจยากผีเข้าผีออก
ใช่
บทจะชนะทีมใหญ่ๆชนะหน้าตาเฉย
ใช่ใช่
บทจะแพ้เจอทีม ท้ายตารางก็แพ้
คุณพูดถูกเลยคุณพูดถูกเลยเพราะว่าดูฟอร์มมันเหมือนสวิงอ่ะชนะติดกันมา 2-3 เกมเสร็จแล้วก็ลูดลงมาแพ้ก็อย่างเงี้ยล่าสุดนี่คือแพ้ลำพูน
ล่าสุดนี่คือ3นัดติดด้วยตอนนี้
ใช่แพ้3เกมติดอ่ะ
ครับ
ไม่เพราะว่านักเตะในทีม เล่นไม่ดีเปล่าไม่ดีนี่คือนิสัยนะ
<laughs>
ลูกน้องเก่าคุณเนี่ย
นี่
รู้จักสั่งสอนเนี่ย
พาดพิงถึงใคร
ไอ้ไทยเหรอ
ไม่ใช่ไอ้บู
อ๋อนึกว่าบูมนึกว่าทั้งนั้นลำพูน
ผมนึกว่าไอ้ไทยหรือไอ้บูมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไอ้หมูเลยเหรอ
ไอ้หมูดิ
หมูมันเป็นไฟล่ำมัน
ครับ
ต่อ
แล้วก็ทางทีมเยือนเนี่ยถึงตอนนี้จะเป็นรองจ่าฝูงอ่ะ แต่คือเขาอุตส่าห์ล้างอาถรรพ์ได้สำเร็จในนัดที่มาเยือนแพ้ละชนะนอกบ้านได้ละ แต่ล่าสุดเนี่ยก็อยู่ๆกลับไปแพ้ไอ้อุดรแบบหลุดลุ่ยอ่ะ
ไม่แต่ก็อย่างที่บอกไงว่าสุโขทัยเองเนี่ยอย่างออสมันโซที่ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของที2ใช่ไหมในเดือนตุลาคมเนี่ยพอมาเดือนพฤศจิกานี่แกก็ไม่ยิงเอาเลยนะ
นั่นเลยครับ
เนี่ยผมก็เลยว่าสุโขทัยไม่แต่ถ้ามองเนี่ยในบ้านเขายังโอเคอยู่ไงคุณ
ครับผมใช่ครับแต่ผมว่า
แต่เกมเยือนเนี่ยมันเหมือนดูสวิงไงบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นไงฮะ
ผมคิดว่าตอนนี้ระยองเขายังดูจะเป็นขาลง
ผมคิดว่าลงสองขาด้วยเนี่ยเพราะแพ้มา2เกมรวดแล้วเนี่ย
ตอนนี้
ลงสองขาเลย
ผมคิดว่า
สไลด์แลนสไลด์อยู่เนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นนัดที่2ของสุโขทัยที่ชนะนอกบ้านนะผม
อ๋อเหรอ
สุโขทัยน่าจะไปชนะสักบุกไปชนะสัก 2-0 แล้วกัน
โอเค
พี่หนงว่าไง
พี่ว่าเม็ดเดียวอ่ะ
โอเค
แต่ชนะอยู่ใช่ไหม
แต่ชนะอยู่
อันนี้คือว่าเห็นคล้าย
ทีนี้มาคู่สุดท้ายเลย
ครับ
สำหรับทีมเหนือเราที่ลงสนามตอน 19 นาฬิกาลงพร้อมกับทางด้านสุโขทัยนะ
ครับ
ลำปางนี่เขาชอบจองเวลา 19 นาฬิกาเหรอ เล่นเมื่อไหร่ก็ 19 นาฬิกาตลอดเลยทั้งในบ้านนอกบ้าน ไม่ทั้งในบ้านไม่ทั้งในบ้านนอกบ้านด้วยนะตอนนี้ลำปางอยู่อันดับที่
เจอแต่มิดไนท์ตลอด
เจอชัยนาทโอ้คู่นี้แหมเหมาะกันจริงๆ4เจอ6อันดับ เป็นไง
เจ้าบ้านเนี่ยครับ
ใจเย็นครับทีมงานผมยังอีกนิดนึงครับทีมงาน
คือเป็นทีมที่ประมาณว่าเราก็รู้ว่าสู้ไม่ถอยนะครับ แล้วเป็นทีมที่เล่นแบบขยันเล่นแบบใส่เต็มที่ก็ถือว่าทีมสร้างเด็กอีกทีมหนึ่งที่ว่าให้เด็กเขาได้เล่นเต็มที่
ใช่ใช่ใช่
นะครับ แต่ว่าทีมเยือนเนี่ยตอนนี้เหมือนกับฟื้นคืนชีพขึ้นมาลุ้นเป็นทีมที่จะมีพื้นที่ในการจะไปเพย์ออฟ
ชนะ2เกมติด
ใช่ครับ แต่ถามว่าส่วนใหญ่แล้วทีมเยือนเขาจะเก่งแต่ในบ้านเท่าที่ผมดูนะนอกบ้านเนี่ย มีเป๋อยู่บ้าง
ใช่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 
ส่วน ทีมเจ้าบ้านเองเนี่ย มันมาพลาดอะไรง่ายๆบ้างบางครั้ง บทนำเขาดีๆท้ายเกมอย่างนัดก่อนๆที่ผ่านมานัดเจอใครนะพี่หนงที่ว่าอยู่ๆไปโดนตีเสมอเจอโคไทยน่ะ
โคไทย
ก็ไป
ตีเสมอท้าย
โดนตีเสมอช่วงทดเนี่ย
ไม่แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็มีใจสู้
ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะว่าโดนนำไปก่อนก็ใช่ว่าเขาจะถอดใจ
ใช่ครับ
เนี่ยนี่คือสไตล์ลำปาง
ครับ
มันเลยเหมือนทำนองว่าถ้าเขาโชว์ขึ้นมาได้เขาก็ชนะได้
นาที80โดนนำ 2-0 พลิกมาชนะมาเสมอได้
มาเสมอส่วนใหญ่จะเสมอ
ครับเพราะเจ้าบ้านตอนนี้ก็มีดาวซันโวขึ้นมาอย่างเจ้าเดวิสันโอลิเวร่าเงี้ยวีรยุทธ์ศรีวิชัย
ใช่ ยิงไป7ลูกแล้วนะ
ครับเจอ2พี่น้องจากกิจจักรวุฒิสงมาเสริมเข้าไปอีกก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งกับประสบการณ์ของเด็กพวกนี้เขาสูงขึ้นมาละ
คุณโหน่งวันหลังถ่ายรูปเนี่ยให้เห็นเบอร์เลยนะสองน้องสงมาเนี่ย
17 19ครับ
บางที ผมเห็นหน้านี่บางทีผมแยกไม่ออกเลย
แยกออกดีวิรยุทธ์แต่ผมสีขาว
โอเคโอเค
17 19ใคร17ใคร19อ่ะ
วิรยุทธ์น่าจะ17
จะ
วิรยุทธ์น่าจะ17แล้วอีกคนนึงน่าจะ
จักริดกับจักรวุฒิ
ไม่ใช่
วีรยุทธ์อะไรนะ
วีรยุทธ์ศรีวิชัยนั่นผมขาวอยู่แล้ว
อันนี้คู่แฝด
จักรวุฒิกับไอ้นั่นน่ะจักริดเนี่ยผมถึงบอกคุณไงว่าวันหลังอ่ะบางทีผมดูตกลงไอ้นี่มันจักรวุฒิหรือจักริดว่า
ต้องดูเบอร์ครับต้องดูชื่อข้างหลัง
เป็นกรรมการใช่เหรอ
จะบ้า
จักรวุฒิจุลมาศ เปาเหนือเปาเหนือ
เปาเหนือ
ครับส่วนทางชัยนาทเขามีดักลาสคาโดโซนะครับบาดาอาลีราชิตแล้วก็นักเตะไทยที่คอยจะยิงก็มีวรยุทธ์กล่อมนาคนะครับที่คอยจะยิงก็เป็นตัวหลักของทีมอ่ะ
ใช่
แต่ดูแล้วเนี่ยคือผมว่าเกมวันเนี้ยวันอาทิตย์เนี่ยออกมายังไงก็สูสี
เหรอ
แต่สุดท้ายผมว่าเจ้าบ้านอาจจะชนะแบบเฉือนเฉือน ผมให้ลำปางชนะ 2-1 ครับ
ชนะ 2-1 ใช่ไหมคุณโนอ่ะ
หนงว่าไงครับ
ลำปางน่าจะชนะ 2-0 เลย
อ๋อไม่ยอมให้ไข่แตกว่างั้น
ชัยนาท ไปเยือนไม่ดีอ่ะ
นิดนึงผมให้มีข้อมูลเพิ่มเสริมพวกคุณ ลำปางเองเนี่ย8นัดไม่แพ้พอๆลำพูนเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยเกมก็คือออกแบบชนะ4เสมอ4นะแล้วเกมในบ้านเองเนี่ยจะมาในรูปแบบของการสลับชนะเสมอชนะเสมอผมเป็นคนแนวนี้นะคุณน้องอย่าว่าผมแล้วตอนเนี้ยเกมนั้นนะมันตกที่เสมอ แต่ ชัยนาท เล่นเกมเยือน7เกม ไม่เคยเสมอทีมไหน
ไม่ชนะก็แพ้
แล้วจะออกไปทางชนะด้วยชนะ4แล้วก็แพ้3ชัยนาทที่มาอยู่ตรงนี้ได้ส่วนหนึ่งคุณลองไปดูเถอะเป็นทีมที่เสมอน้อยที่สุดคือจะเน้นไม่ชนะก็แพ้ไปเลย
คือชี้ขาดว่างั้น
แลกหมัดเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าน่าจะมีผลแพ้ชนะเนาะอันนั้นเพราะว่านี่คือสิ่งที่มันเป็น record อยู่นิดนึงแล้วก็คู่สุดท้ายครับของเกม T2 วันอาทิตย์เกษตรศาสตร์พบกับคาสตอมลาดกระบังเป็นทีมกลางๆตาราง
ครับผม
อันนี้ก็คือเรื่องราวของ T2 ทั้งหมดนะครับที่เราเอามาฝากกันตอนนี้โอ้โหวันนี้เราใช้เวลากันแบบลอยกระทงนี่ไปเรื่อยๆลอยเลยนะฮะวันนี้เข้าช้านิดนึงเลยทำให้เวลาใช้เวลาสมควรเดี๋ยวกลับมา T3 รวบไปกับเรื่องของให้เราเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวกลับมาครับสักครู่ครับ